สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาทาบยอดมะขามใบแคระ โดยการเปลี่ยนยอดจากมะขามเปรี้ยวซึ่งบิดรากสร้างฐานไว้แล้วนะครับ ขนาดนี้นี่ ไม่ธรรมดานะครับสามปีแล้วนะสามปีสี่ปี นะมะขามท่านบิดท่านจะซื้อตอมาหรือท่านจะบิดเองก็แล้วแต่ สร้างมาแล้ววิธีเปลี่ยนยอดท่านจะต้องทำแบบนี้ นะครับอันดับแรกให้ท่านเตรียมตอไว้แล้วก็เขียงปังนี่ นะครับให้แตกยอดใหม่ นะครับยอดอ่อนแบบนี้นะครับ นะลำดับที่สองต่อมา ท่านจะต้องเตรียมมะขามใบแคระนะฮะยอดแบบนี้ยกออกมา หรือท่านจะยกไปที่ต้นก็ได้เดี๋ยวมาดู อย่างเงี้ยท่านได้แล้วท่านจะต้องเอาไปเสียบ เอาตัวนี้เป็นต้นตอ เอาตรงนี้เป็นกิ่งพันธุ์ดีอย่างต้นเนี้ยผมก็จะนำมาทาบอย่างเงี้ยมาเสียบยกขึ้นมา ท่านจะปักไม้แขวน ก็ได้นะครับ นะทาบกิ่ง เพื่อที่จะเอายอดมะขามใบแคระมา เสียบลงตรงนี้มาต่อตรงนี้นะฮะจะต่อโดยการเสียบติดตาต่อกิ่งทาบกิ่งอะไรก็แล้วแต่ขอให้มันติดก่อนนะฮะอันดับแรกนะ ในกรณีของผมที่จะสาธิตให้ดูวันนี้ก็คือ อ่าผมก็จะไปยกยอดออกมาก่อนเนี่ยก็เตรียมการ นะ เราก็เอา มะขามอ่ะต้นเล็กๆเนี่ยไปทาบ ทาบกิ่งเล็กๆอย่าเอากิ่งใหญ่กิ่งเล็กๆขนาดนี้ เพราะว่ายอดมันเล็กเห็นไหมครับ ยอดเล็กๆนะครับทำไมไม่เอายอดใหญ่ยอดใหญ่ผมทดลองแล้วไม่ค่อยดี นะติดออกมาก็ปูดก็บวมไม่สวย ถ้าเล็กๆเนี่ยดีพอมันติดแล้วเนี่ยมันบวมให้มันกลืนกันเลย นะครับเดี๋ยวมาดูเทคนิควิธีการขั้นตอนทำง่ายๆครับ ผมจะอธิบายไปด้วยนะครับ เอฟ ซี บอกทำให้ละเอียดหน่อย จะได้ทำตามได้เลย มีดท่านต้องคม นะครับเมื่อผมได้มาผมจะทาบให้ดู กิ่งนี้กันแล้วกัน นะครับ กิ่งนี้ท่านก็หา หากิ่งพันธุ์ดีเนี่ยกิ่งมะขามใบแคระที่มี กิ่งไล่ๆกันนะฮะไม่โต ต่างกันมากมายนักนะครับ นะประมาณนี้ เราก็เอามาทาบดู ประมาณนี้ครับ เนี่ยมันจะไล่เลี่ยกันนะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆเนี่ยมันจะไล่เลี่ยกันอย่างเงี้ยครับนะ ท่านก็ต้องพยายามหากิ่งประมาณนี้ ถ้าท่านยกไปที่ต้นเลยก็เหมือนกันหากิ่งแบบเนี้ยเนี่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 ย เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ต้นมัน เดี๋ยวยกมาทาบได้เลย ยกมาก็หากิ่งแบบนี้แต่ข้อสำคัญท่านจะต้องยกกระถางยกต้นนี้ เอาละครับท่านจะต้อง เอาตัวนี้เป็นต้นตอมาเสียบกิ่งพันธุ์ดี ครับให้ชิดตรงนี้นะครับ เราก็ต้องมาเฉือนกันละ อันดับแรกนะฮะท่านมาเฉือนตรงนี้เลย เดี๋ยวผมรีดใบนี้ออกก่อนมันบัง นะใจเย็นนะครับท่านดูไปนะ ลำดับขั้นตอนนะครับเมื่อท่านเตรียม เตรียมตอแล้วนะครับจะเป็นตอแบบไหนก็ได้ตอแบบนี้จะง่าย ถ้าตอใหญ่ท่านก็ ก็เตรียมเหมือนกันนะครับ โดยการเฉียงปังตัดแล้วให้มันแตกยอดใหม่อย่างเงี้ย แบบนี้จะง่ายกว่าการนำมาเสียบ ถ้าเอากิ่งพันธุ์ดีมาเสียบเลยเนี่ยเอากิ่งเนี้ยมะขามแคะมาเสียบ โอกาสที่มันจะติดเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะยากโดยเฉพาะในหน้า ไม่ใช่หน้าฝนหน้าฝนติดง่ายอ่ะดูนะครับอันนี้ผมจะเฉือน เฉือน เฉือนให้เป็น เป็น รูปลิ่มอ่ะเฉือนแบบเนี้ย ให้มันเป็นรูปลิ่ม นะเฉือนสองข้างรับกันอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยครับ เหมือนทาบกิ่งทั่วไป ปั๊มแบบนี้ครับ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูชัดไหมครับ ให้เป็นรูปลิ่มปลายแหลมเปียบอย่างเงี้ยนะครับ เฉือนข้างบนแล้วก็เฉือนข้างล่างรับกันท่านดูนะมีดต้องคมนะ แต่ถ้าใช้คัตเตอร์ได้ไหมได้ครับแต่มันจะฉลับนะคมคมยาก แต่คัตเตอร์มันจะมีข้อดีนะมันจะคมเห็นไหม รอยแผลมันจะเนียน นะถ้ารอยแผลยิ่งเนียนเนี่ยยิ่งติดง่ายนะครับ ต้องบอกท่านอย่างนี้ก่อนนะ เนี่ยใช้คัตเตอร์ซ้ำเข้าไป นะครับแต่งแผลให้เนียนสวย นะครับดูนะ แล้วก็ตัดปลาย ตัดปลายมันแบบนี้เนี่ยท่านดู ถ้ามันปลายแหลมนะท่านดูนะ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆอธิบายไป เดี๋ยวผมแต่งแผลก่อน แต่งหน้าแผล มีดต้องคมจริงๆถ้ามีดไม่คมเนี่ยมันมันจะติดยากนะครับ นี่เสร็จแล้วนะครับให้มัน บางสุดเลย หลังอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ท่านก็ต้องเฉือน ลดการคายน้ำ นะครับ จะลดการคายน้ำนะครับออกเลย เพราะว่าพอเราเอาไว้นะครับ ตัดออกหมดเลยดีกว่า พอเราเอาไว้เราก็สุดท้ายเราก็จะต้องตัดอยู่ดี ขอให้มันติดก่อนนะครับอันดับแรกนะครับ เอาท่านดูนะ หลังจากนั้นผมจะเอาแค่ปลายมันเนี่ย เฉือนเหมือนกัน ทีนี้การที่จะเฉือนท่านก็กำหนดตานะ ต้องการให้ตามันออกหัวท้ายเนี่ยท่านก็ต้องเฉือน ดูตามันด้วย นะครับดูทิศทางของตาพูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดู มองไม่เห็น เนี่ย ผมจะเอาตรงนี้ตาตาบนเนี่ยเวลาเราแตกกิ่งเนี่ยเราจะหันไปทางไหน นะครับถ้าไม่ได้จริงๆก็เอาให้ติดก่อนนะ เฉือนเข้าไปครับ ระวังมันจะแหลบนะครับ ง้างนิดนึง งัดงัดเปลือกง้าง ไม่คมต้องเปลี่ยนมุมนะฮะ ให้คมอ่ะผ่าเข้าไปประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ นะครึ่งหนึ่งของของลำกิ่งพันธุ์ดี นะครับจะไม่เฉือนนิดเดียวจะผ่าเข้าไปครึ่งหนึ่งเลย นะครับแล้วก็เดินกิ่งไล่มีดไป นะครับให้มันประมาณสักหนึ่งนิ้ว เนี่ยผมจะให้ประมาณหนึ่งนิ้วเลย นะครับ ผมผ่าไปถึงนี่ใช่ไหม มันจะชน เพราะว่าผมผมทำให้มันติด เอ่อ ต้นตอ มาดู ผมจะตัดออกอย่างนี้เหตุผลที่ตัดเดี๋ยวมาดูผมอธิบายเพิ่ม พอเรานำมาสวมกันเนี่ยนะครับมาสอดใส่กันเนี่ยเราต้องพลิกมุม ได้ไหมไม่ได้ พลิกมุมนี้ ได้ไหม มาดูมาดูมาดู พอได้แล้วผมจะให้ทุกท่านได้ดู ทำเป็นรูปลิ่ม อันนี้ผ่าเข้าไปเป็นปากฉลาม แล้วก็นำมาสวมกันครับ ประมาณนี้ครับนำมาสวมกันให้ชิดๆเลยนะ โอ้โหไม่ได้อีกมันติดเพราะฉะนั้นพลิกมุมบนครับ นะมุมบนมุมบนมุมบน พลิกมุมนี้ อ่าพลิกใหม่ พลิกไปพลิกมากิ่งแห้งก่อนนะครับ <laughs> เดี๋ยวใหม่ ไม่ได้นะฮะพอมันติดข้างล่างผมก็พลิกมาด้านบน นะพลิกแบบนี้ สวมไปด้านล่างเห็นไหมครับ สวมเข้าไปเลย แล้วก็กดเข้าไปแรงๆนะ เนี่ยกดเข้าไปให้สุดเลยตามที่เราผ่าไว้เนี่ย นะครับกดให้สุดเลย ไอ้กิ่งพันธุ์ดีมันเป็นปากฉลาม กิ่งต้นตอมะขามเปรี้ยวให้เป็นรูปลิ่มนะครับง่ายๆนะ ให้รูปลิ่มแล้วสวมเข้าไปกดให้แน่น ตรงนี้ผมตัดปลายมันออกเห็นไหมตรงที่เป็น ปากฉลาม เสร็จแล้วผมใช้เชือกฟางนะ บางท่านอาจจะใช้ อะไรก็ได้ไอ้ที่เป็นพลาสติก พัน ติดตาต่อกิ่งทาบกิ่งโดยเฉพาะก็ได้ แต่ผมถนัดเชือกฟางเพราะมันเหนียวดี นะครับ ดึงให้ตึงมือเลย มันอยู่ นะครับดึงเลยครับ เนี่ย พันให้ปิดแผลเลย ผมต้องการป้องกันน้ำน้ำเข้าอ่ะไม่ให้น้ำเข้าประมาณนี้ครับ อืมเนี่ยอย่างนี้เลย นะครับ หลังจากพันเสร็จ มัดให้แน่นครับ เรียบร้อย เนื่องจากกิ่งยาวเกินไปท่านก็ต้องหามุม ทีนี้เวลาเรายกไปยกมามันจะง้างเนี่ยมันไม่ได้องศาเนี่ย นะผมจะทำทีละกิ่งก่อน กิ่งนี้ถ้าไม่อยากให้มันโต เราตัดไว้รอเห็นไหม แต่ถ้าท่านสามารถที่จะทาบได้เลยทาบได้ไหมได้ ผมทำให้ดูก่อนกิ่งนี้ก่อนนะครับ เชือกตรงนี้สำคัญยิ่งเนี่ย ถ้าเราปล่อยไว้เงี้ยบางทีหลุด เราก็ต้องผูกเชือกไว้ นะครับ เชือกตรงนี้ต้องผูกกิ่งนี้ไว้ นะยึดกิ่งนี้ไว้กับต้นนะครับ นี่เลยครับ ยึดให้ติดเลยครับ มาดูเรียบร้อยนะครับถามว่า เอากิ่งเดียวได้ไหม ถ้าใช้กิ่งเดียวได้ไหมได้นะครับเราเราแตกขึ้นไป สุดท้ายพอมันโตนะ เราก็จะมาตัดปังนี่จะเล่นยอดนี้เอี้ยวกลับมาอันนี้หน้าไม้นะครับผมเตรียมไว้ ฝั่งนี้คือหน้าไม้ เล่นยอดนี้ไป นะเราทำให้มันติดก่อนพอติดแล้วจะมาตัดตรงนี้ออก แต่ถ้าต้องการทำเป็นสองกิ่งอย่างนี้เลยได้ไหมก็ได้เราก็มาทาบนี้อีกอันหนึ่ง นะครับแต่ทีนี้มันทาบทีเดียวมันก็ต้องหากิ่งแบบนี้สองกิ่งมันก็หาลำบากอยู่นะ ก็เอาทีละกิ่งกันแล้วกันนะครับ นะไอ้กิ่งนี้เราก็เบรกรอ ตัดไว้ก่อน อันนี้ประมาณเดือนหนึ่งก็ติดแล้วนะถ้าเราไม่ไม่ตัดรออันนี้มันจะโตขึ้น เราก็ต้องหากิ่งพันธุ์ดี ขนาดใหญ่ขึ้น ให้มันเท่าๆกันแบบนี้มันจะไม่บวมเนี่ยมัดให้แน่นแล้วนะครับก็เรียบร้อยแบบนี้ท่านเข้าใจนะ ผมจะสรุปอย่างนี้นะครับหนึ่งท่านเตรียมต้นตอก่อน ท่านจะบิดเองสั่งซื้อเอง นะสั่งซื้อมาก็ได้แล้วก็มาเฉียงปังแล้วให้มันแตกยอด นะใช้เวลานานไหมก็ใช้เวลาพอสมควรทีเดียวสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแล้วแต่แล้วแต่การเลี้ยงดูของท่าน นะเมื่อมันแตกแล้วท่านก็เตรียมไว้นี่ขณะที่ท่านเขียงปังนี่ท่านเตรียม ยกยอดลงมาหรือจะยกไปติดบนยอดนี้ก็ได้นะครับติดบนยอดนี้เลย เนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งอย่างเงี้ยกำลังดีเนี่ย ท่านยกไอ้นี่มาทาบนี้ก็ได้หาอะไรหนุน นะหรือจะผูกกระถางยกมาติดก็ได้อย่างนี้ก็ได้ นะแต่สำหรับผมแล้วผมยก นะยกกิ่งลงมาจากต้นมันมาทำตรงนี้มันจะสะดวกนะ นะพอเราติดตรงนี้แล้วเราก็มัดมัดเชือกตรงนี้ช่วยรัดอีกทีหนึ่ง เวลายกไปไหนก็ได้เห็นไหมเนี่ยมันติดกันเนี่ยเนี่ย ยกไปยกมาได้นะครับนะเอาละครับคงจะเข้าใจนะครับนะ นะอย่างนี้ก็เขาเรียกว่ายกยอดลงมายกยอดพันธุ์ดีลงมานะครับทาบกิ่ง เอากิ่งมะขามเปรี้ยวต้นนี้ เป็นต้นตอไปเสียบกิ่งพันธุ์ดี ต้นตอเราเหลาเป็นรูปลิ่ม ส่วนกิ่งพันธุ์ดีเราเฉือนเข้าไปให้เป็นปากฉลาม เฉือนเข้าไปแผลยาวประมาณตั้งหนึ่งนิ้ว แล้วก็ตัดปลายออกแล้วก็มาสวมกันแล้วก็เอาเชือกรัดแค่นี้ครับจบเลย ทิ้งไว้ประมาณสี่ห้าวันขึ้นไป นะสี่สิบห้าห้าสิบหกสิบวันก็แล้วแต่สองเดือนเนี่ย นะอย่างนี้ติดติดแน่นอนนะฮะพอติดแล้วมันจะดูการบวม พอมันบวมปูดบวมท่านก็ตัดตรงนี้ได้แล้วนะครับมันก็อย่างนี้แล้วท่านก็เลี้ยงต่อไปนะครับมันก็จะโตเองไม่ต้องไม่ไม่ต้องห่วง นะครับในลักษณะนี้ได้แล้วก็ตัดออก ส่วนไอ้ไอ้ที่เรายกมานี่เราก็ไปปลูกต่อนะครับมันไม่ตายนะครับ แบบนี้โอกาสที่จะติดนี่ส่วนใหญ่จะร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะที่ผมทำ นะถ้าตัดยอดแล้วมาเสียบเนี่ยโอ้โห มันเอาเรื่องอยู่นะฮะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ ทุกท่านนะฮะตอบคำถามแล้วก็ ตอบโจทย์ให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ถามมานะครับอยากเสียบยอดเสียบไม่ติดสักทีเอาท่าแบบนี้แหละครับง่ายดี นะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับทุกท่านครับ